สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้จะมาโชว์ การแล่ปลาดุกแบบมืออาชีพ นะครับ ดูว่าการแล่ที่ พิถีพิถัน ปลาจะออกมาสวยงาม นะครับ ต้องใจเย็นๆและมือเบาๆ ลองดูนะครับ อันดับแรก ตัดกระดูกตรงคอก่อน นะครับ ตัดพอขาดครับให้เหลือ ไม่ถึงกับให้หลุด ทีนี้ก็เปลี่ยนมีด เปลี่ยนเป็นมีดยาว เอียงปลาแล้วก็ชำแหละได้เลย ค่อยๆชำแหละตรงนี้นะครับ ทำให้ดูช้าๆนะครับ ทำให้เป็นร่องไปแล้วก็ พอมีดเข้าข้างในแล้วเราก็ใช้ความรู้สึก ให้มันเลาะกระดูกไป อย่าให้มันตัดกระดูก เราจะแง้มดูได้นะครับ ใช้มือใช้นิ้วโป้งแง้มมือ แง้มดูได้เลย นะครับ เลาะกระดูกไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องใจร้อนใจเย็นๆ ถ้าชำนาญแล้วก็ลงมีดไม่กี่ครั้งเอง2 ครั้งก็เสร็จนะครับ ฝึกให้ชำนาญ2 ครั้งเสร็จเท่านั้นเอง
5 กิโล
นะครับ
อีน้อยพวกนั้นได้ตัวจะกิโลพวกนั้นน่ะ
ครับแล้วก็เหลือติดกระดูกหน่อยหนึ่ง นี่ครับออกมาแล้ว
ถ้าเพิ่นจะปล่อยตัวละ700เออ800
ทีนี้ก็เอาใส่ออก
มันก็
ต่อมันไม่ได้บอก
ฮะ
ต่อได้เลย
ถ้าต่อนี่ก็ได้700ถ้าได้ต่อ
ครับเรียบร้อยทีนี้ เราก็ต้องบั้งข้างหลังในตรงที่มันหนาๆนะครับ บั้งตรงนี้ เพื่อที่จะได้ตากแดดแล้วจะได้ โดนแดด ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ค่อนข้างจะสวยงามนะ โอเคครับแค่นี้ก่อน